คุณรู้หรือไม่ ประเทศกัมพูชา มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและผันผวน สามารถสรุปเป็นยุคสำคัญต่างๆ ได้ดังนี้ ยุคอาณาจักรแรกเริ่ม ฟูนัน และเจนละ อาณาจักรฟูนัน พุทธศตวรรษที่ หก ถึง สิบเอ็ด เป็นอาณาจักรแรกเริ่มในบริเวณนี้ มีที่ตั้งอยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง และชายฝั่งทะเล มีอิทธิพลอย่างมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รับอารยธรรมอินเดียเข้ามา อาณาจักรเจนละ หลังพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด เจนละซึ่งเคยเป็นเมืองขึ้นของฟูนัน ได้เข้ามามีอำนาจแทนที่ และมีการแบ่งออกเป็นเจนละบก และเจนละน้ำ ยุคเมืองพระนคร จักรวรรดิเขมร ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า เป็นยุคที่รุ่งโรจน์และยิ่งใหญ่ที่สุดของกัมพูชา เริ่มต้นเมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่สอง สถาปนาอาณาจักรและระบบ คุณรู้หรือไม่ ประเทศกัมพูชา มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและผันผวน สามารถสรุปเป็นยุคสำคัญต่างๆ ได้ดังนี้ ยุคอาณาจักรแรกเริ่ม ฟูนัน และเจนละ อาณาจักรฟูนัน พุทธศตวรรษที่ หก ถึง สิบเอ็ด เป็นอาณาจักรแรกเริ่มในบริเวณนี้ มีที่ตั้งอยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง และชายฝั่งทะเล มีอิทธิพลอย่างมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รับอารยธรรมอินเดียเข้ามา อาณาจักรเจนละ หลังพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด เจนละซึ่งเคยเป็นเมืองขึ้นของฟูนัน ได้เข้ามามีอำนาจแทนที่ และมีการแบ่งออกเป็นเจนละบก และเจนละน้ำ ยุคเมืองพระนคร จักรวรรดิเขมร ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า เป็นยุคที่รุ่งโรจน์และยิ่งใหญ่ที่สุดของกัมพูชา เริ่มต้นเมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่สอง สถาปนาอาณาจักรและระบบ